ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับหลังจากที่เรามีการคัดหรือการตัดในกึ่งของทวิกกี้นะครับหรือเป็นทรงผมทวิกกี้ผู้ใหญ่เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรงนะครับว่าอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy เราทำงานอย่างไรนะครับจุดแรกนะครับเรามาคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเรามีการคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านจรให้อยู่ระดับของนะครับกึ่งกลางหรือใบหูนะครับ2ก็คือไล่ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังในกึ่งของทุยหรือลักษณะของ crown area นะครับปีกซ้าย ปีกขวานะครับ เราทำลักษณะ อย่างเดียวกันนะครับความหมายก็คือนะครับความทุยสูงต่ำนะครับเป็นตัวโค้ง U ตัว V หรือเป็น arrow หรือเป็นลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากันเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านหน้าโดยการสร้างกรอบให้อยู่ระดับของคิ้วนะครับการนำพาหรือการสร้างกรอบเราต้องการให้ body หรือขอบลายชายแนวเขาออกมากึ่งของความเด่นหรือสวยครับนะเสร็จแล้วนะครับเรามาดึงในโซนของซีกด้านหน้าเข้าหากึ่งกลางหรือเป็นลักษณะของตัว center หรือ crown area นะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักของการทำงานหรือเป็นการที่เราวางรูปแบบในงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของทวิกกี้หรือเป็นลักษณะของทรงผมแนวของผมผู้ใหญ่นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับเรามีการไล่ลักษณะดึงหรือขอบลักษณะโซนของซีกด้านหลังตลอดจนถึงขอบลายชายแนวทุกสัดส่วนให้เขาออกมาได้กลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงามจบงานเรามาดูเทคนิคของการ blow dry หรือการเป่าเซตของทรงความหมายก็คือ1นะครับเราใช้ไดร์ลักษณะของแปรงกลมนะครับหรือการม้วนลักษณะของทรงหรือการปัดหรือการเสยให้เป็นลักษณะรูปแบบของแนวของทรงหรือดีไซน์นะครับครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับเอาแนวทางครับของงานโชว์หรืองานแบ่งหรืองานลักษณะของสายงานให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายเสริมสวยเรานะครับมาเรียนรู้ไปคู่ๆกันนะครับขั้นตอนแรกอย่างที่เกิดเลยนะครับว่าอ๊อดมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับเอคมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีก ได้นะครับทางช่อง TikTok อาจจะเป็นตอนแรกครับคืองาน cut หรืองานตัดนะครับตอนที่2ก็คืองานเซตหรืองานซอยนะครับหรืองานไดร์ส่งนะครับตรงนี้อ๊อด <coughs> หรือทีมงานนะครับเรา pan หรือแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาและก็เรียนรู้นะครับทางช่อง TikTok ได้ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆนะครับมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานลักษณะของงานตัดผมหญิง งานตัดผมชายนะครับ ตลอดจนงานทำเคมีนะครับ งานยืดงานทำสี งานดัดนะครับ หรืองานรูปแบบของงาน hair show ทุกรูปแบบอ๊อดมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นกึ่งของ Bridal Makeup <coughs> ความหมายก็คืองานลักษณะของงานแต่งหน้าเกล้าผม ในกึ่งของงานเรียนรู้หรือพัฒนา หรือเป็นงาน hair show นะครับที่อ๊อดมีโอกาสไปทำผม <coughs> หรือทำงาน hair show นะครับในกึ่งของงานเอเชียนะครับ อาจจะเป็นนะครับเกาหลีนะครับไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์มาเลนะครับตลอดจนฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียนะครับ ทุกรูปแบบในงานนะครับอาจจะเป็นสีเรื่องกาเราก็เอางาน pan ที่เรามีโอกาสไปเป็นกรรมการนะครับ ไปแข่งผมไปโชว์ หรือทำงานทุกแฟชั่นนะครับ <coughs> อ๊อดมีการ pan นะครับไปทางช่อง YouTube นะครับหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานในกึ่งของนะครับงาน hair show หรืองานลักษณะของงานแข่ง ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กไปได้ทางช่อง YouTube หรือพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนทางนะครับช่องเรียวแน่นอนนะครับ น้องใหม่มาแรง อันนี้เชิญชวนดีกว่านะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านที่มีความสามารถมีศักยภาพการทำงาน หรือมีงานเรียนรู้ หรือมีงานเด็ดเด่นของท่าน อาจจะเป็นสายงานแขนงไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอเชิญชวนท่านนะครับ มาช่วยกันมาร่วมกันมาสนุกสนานมานะครับ มาแผนงานหรืองานที่ท่านถนัดออกมาทางช่องเรียวนะครับ อันนี้เขา open หรือเปิดกว้างนะครับ ให้เพื่อนให้น้องหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานกึ่งงานคอนเทนต์ ท่านก็สามารถ present หรืองาน hair show ได้ สุดท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรงนะครับ เรามีการไดร์ในโซนของซีกด้านหลัง เรามีการไดร์ในโซนของซีกด้านหน้าคือปัดหรือเสยนะครับ เรามาจบงานด้วยการใช้เป็น cooling หลอดลอนหรือลนม้วนให้เขาปัดออกมาให้ได้สวยด้วยกึ่งของความสวยงาม สีผมนะครับก็เป็น cigar brown นะครับหรือเป็นเทาควันบุหรี่ <laughs> นะครับส่วนการ cut หรือการตัดก็เป็นของ KTO Academy หรือเป็นอ๊อดแนวทางของทีมงาน KTO Academy นะครับส่วนการเซตการจัดทรงเราดีไซน์ หรือการออกแบบในกึ่งของทวิกกี้นะครับหรือเป็นทวิกกี้ผู้ใหญ่นะครับครับอย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเรา open หรือเปิดให้ท่านศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ <coughs> เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดนิดหนึ่งครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ มีพลังมีงานสอนหรือการแบ่งปันหรืองานแชร์ที่ให้กันซึ่งกันในสไตล์ KTO by Academy ครับ เป็นงานที่เราเสริมสร้างนะครับ เป็นงานที่เราพัฒนา หรือเป็นงานที่เราแชร์แบ่งปัน เสร็จแล้วนะครับ เรามา trim มาเล็มมาเก็บกรอบของทรง ความหมายก็คือการดีไซน์หรือการออกแบบของทรงเนี่ยหลังจากที่เราคัดเสร็จแล้ว การ blow การไดร์การเป่าเซตของทรงเนี่ยเราสามารถที่จะเซต หรือเราสามารถที่จะเก็บทรง หรือเราสามารถที่จะนะครับการลักษณะของการดูแลในลักษณะของสภาพทรงว่าออกมาได้เป๊ะตามที่เรากำหนดไหมนะครับ การทำงานในรูปแบบของการจบงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ต้องคุยกันตรงๆนะครับ บางทีบางท่านตัดเสร็จแล้วนะครับ ยังเป่าให้เด็กเป่า หรือให้น้องเป่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ปล่อยอย่านะครับนะ ไปดูนิดนึงนะครับว่าสูงต่ำนะครับ หนาบางสั้นยาวอยู่ขนาดไหน อย่างเช่นนี้ครับตีนผมหรือท้ายทอยเขาย้อน เราก็มาทิมมาเล็มมาเก็บในลักษณะของโคนผม <coughs> หรือตีนผมอีกทีหนึ่งครับตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับ ตอนหนึ่งก็คือการคัด หรือการตัดนะครับในกึ่งของทวิกกี้นะครับตอนที่2เราก็มา change แชมพูหรือการสระนะครับในลักษณะของเส้นผมให้สะอาด ตอนที่3เราก็มา blow มาไดร์มาเป่าเซตหรือจัดทรงนะครับครับแล้วเราจะพบกันนะครับเราจะเจอกันนะครับในรายการนะครับอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับหรือ KTO by Academy สุดท้ายเรามาจบงานด้วยการเสริมสร้างหรือการใส่ตัวบำรุงนะครับหรือใส่ตัว Hair Tech นะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งผมหญิงผมชายนะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพทุกท่านนะครับลองพัฒนาดูนะครับลองศึกษาดูนะครับลองเอาแนวทางของงานคัดหรืองานตัดในแนวของ KTO Academy นะครับที่ออสนะครับได้มีการเสริมสร้างนะครับหรือพัฒนาหรือเอารูปแบบนะครับผมเชื่อนะครับหลายๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาสศึกษาและก็เรียนรู้กับ KTO Academy หรือผมออสสมจิตอิสปักดีเหมือนกับท่านที่บินไปที่ปารีสนะครับหรือเป็นที่ลอนดอนหรือที่ USA นะครับสหรัฐอเมริกาหรือเป็นที่เวโรนาที่อิตาลีนะครับที่เรานำพานะครับเราเอาหลักสูตรเอาการทำงานรูปแบบต่างๆนะครับมา mix นะครับมาผสมผสานในการทำงานหรือมาแชร์นะครับหรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับสุดท้ายเราจะเห็นนะครับทรงรูปแบบของนะครับนางแบบเขาออกมาได้เด่นคำว่าเด่นความหมายก็คือปลายผมเนี่ยออกมาได้ผิวหวานนะครับความทุยออกมาได้เลิศเพียพิไลนะครับนะส่วนการงานหรือการทรงรูปแบบลักษณ์ต่างๆเนี่ยออกมาได้เลิศสีนะครับส่วน color หรือสีอย่างที่เกิน